คุณผู้ชมลูกครึ่งไทยสวีเดน ไปรู้จักกันเลย สวัสดีค่ะ แนะนำให้ชื่อให้คุณผู้ชมทางบ้านก่อนแล้ว
ค่ะ เราชื่อนาทาเลียนะคะ ชื่อเล่นนะคะ เราชื่อจริงก็มารินดาวานเนสพุกทองนะคะ เป็นลูกครึ่งสวีเดนอายุ ยี่สิบแปด นะคะ
ว้าวเอาวันนี้ในรอบ
Yes.
Audition Supranational นะฮะ มีการเตรียมตัวอย่างไรบ้าง
ก็คือ focus on my message that I want to give to other people ก็คือ
อ่าฮะ
my message ก็แปลว่า empowering. I want to empower other people around me แล้วก็เราก็อยากจะแชร์ message keyword อันนี้นะคะ
ได้เลยอืมโอเค
ก็อืมแล้วก็เตรียมตัวจากใจ
โอเค
เอ้ย
เตรียมตัวอย่างไรบ้าง
ก็ฝึกในกระจกเลย
ว้าว
<laughs>
เก่งมากเลยอะขอกำลังใจคุณผู้ชมทางบ้านนะฮะ แล้วก็ฝาก อินสตาแกรมนะฮะ ให้ติดตามผลงานเราได้เลยฮะ
ได้เลย ได้นาทาเลียนะคะ W A N N E S นาทาเลียวานเนส
ได้เลยขอบคุณมากเลยค่ะ
เออ ขอบคุณมาก